สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งนิทานสนุกๆ ที่จะพาทุกคนย้อนกลับไปในอดีต ผ่านเรื่องราวที่เต็มไปด้วยข้อคิดและความมหัศจรรย์ วันนี้เราจะมาเริ่มกันฟังนิทานเรื่องตำนานเมืองลับแลพร้อมกันค่ะ
ณ ชายป่าลึกในแดนเหนือสัตตะ หนุ่มเดินทางผู้ชอบผจญภัยได้หลงทาง เขามองหาเส้นทางกลับ แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งลึกเข้าสู่หมอกหนาเย็น ทันใดนั้น หมอกก็จางหายไป เผยให้เห็นทางเดินที่ปูด้วยหินอ่อนสีขาวสะอาดทอดไปยังประตูเมืองไม้ แกะสลักอันวิจิตรการตา สัตตะไม่เคยเห็นสิ่งใดงดงามเช่นนี้มาก่อน ที่หน้าประตูมีชายชราท่าทางใจดี มีชื่อว่า หมอกกำลังยืนรออยู่ชายชรา กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ยินดีต้อนรับสู่เมืองลับแล แต่ที่นี่มีกฎข้อหนึ่งคือ ห้ามนำสิ่งใดออกจากเมือง สัตตารับปากทันที เขาเข้าไปในเมืองลับแล เมืองที่ทุกคนมีแต่ความสุข อาหารมีรสชาติ เหมือนความฝันและผู้คนพูดจา ด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ ที่นั่นเองสัตตะได้พบกับไพลิน หญิงสาวผู้มีดวงตา เป็นประกายดุจพลอย สัตตะตกหลุมรัก และพวกเขาก็แต่งงานกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในเมืองลับแลอย่างมีความสุข วันหนึ่งไพลินบอกว่าเธอจะต้องไปทำธุระในตลาด และกำชับกับสัตตะว่า อย่าเปิดหม้อใบนั้นที่อยู่ในครัวเป็นอันขาดนะคะ แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็มีอำนาจเหนือกว่า สัตตะแอบเปิดฝาหม้อ เขาพบเพียงขมิ้น หัวเล็กๆสองสามหัวเท่านั้น สัตตะรู้สึกผิดหวัง และปิดฝากลับอย่างเงียบๆ เมื่อไพลินกลับมา เธอก็รู้ทันทีว่าสัตตะผิดสัญญา เธอบอกเขาด้วยความเศร้าว่า ท่านได้ละเมิดกฎแห่งเมืองลับแลแล้ว แม้แต่การไม่เชื่อฟังภรรยา ก็ถือว่าเป็นการนำความไม่ซื่อสัตย์เข้ามาในเมือง ไพลินมอบขมิ้นที่อยู่ในหม้อให้เขาหนึ่งกำมือ แล้วพาเขาเดินไปยังประตูเมืองชายชราหมอกยืนอยู่ที่นั่น และพยักหน้าอย่างเข้าใจ เมื่อความซื่อสัตย์หายไปประตูก็จะปิดลง สัตว์ประเดินออกมาจากหมอกอีกครั้ง เมื่อเขากลับถึงบ้านขมิ้นในมือ เขาก็กลายเป็นทองคำก้อนโต เขามีทรัพย์สมบัติ แต่เขาสูญเสียความรัก และความลับแห่งเมืองที่ซ่อนเร้นไปตลอดกาล
นิทานเรื่องแรกผ่านไปแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงยังประทับใจกับเรื่องราวดีๆ วันนี้เรามาต่อกันกับนิทานเรื่องที่สองที่มีความสนุกไม่แพ้กัน เป็นเรื่องเล่าที่แฝงข้อคิด เรื่องนี้มีชื่อว่า พระอภัยมณี ไปชมพร้อมกันค่ะ
ณ อาณาจักรหนึ่ง มีเจ้าชายสององค์ พี่ชื่อพระอภัยมณี น้องชื่อศรีสุวรรณ ทั้งสองรักการเรียนรู้และผจญภัยยิ่งนัก พระอภัยมณีเลือกเรียนวิชาเป่าปี่ ส่วนศรีสุวรรณเลือกเรียนวิชาฟันดาบและกระบอง เสียงปี่ของพระอภัยมณีไพเราะจับใจจนสามารถสะกดคนและสัตว์ได้ วันหนึ่งขณะเดินทางไปในทะเล พระอภัยมณีถูกยักษ์หญิงผู้มีนามว่าผีเสื้อสมุทรลักพาตัวไปนางหลงรักในความงามของเจ้าชาย ผีเสื้อสมุทรพาท่านไปซ่อนในถ้ำกลางทะเล และกลายร่างกลับเป็นยักษ์ที่น่ากลัว พระอภัยมณีต้องจำใจอยู่กับนาง และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อสุดสาคร เมื่อสุดสาครเติบโตขึ้น พระอภัยมณีหาทางหนี เขาวางแผน โดยอาศัยจังหวะที่ผีเสื้อสมุทรออกไปหาอาหาร พระอภัยมณีพาลูกชายหนีขึ้นเกาะที่ฤาษีเมธอยู่ ฤาษีผู้มีเมตตาได้ให้คำแนะนำและช่วยเหลือสองพ่อลูกในการหลบหนี ผีเสื้อสมุทรตามมาถึงเกาะและอ้อนวอนให้พระอภัยมณีกลับไป พระอภัยมณีปฏิเสธและตัดสินใจใช้ปี่เป็นอาวุธ เสียงปี่ที่แสนไพเราะของพระอภัยมณีกลับกลายเป็นมนต์สะกดอันรุนแรง ทำให้ผีเสื้อสมุทรเจ็บปวดและสับสนเสียใจ สุดสาครได้ขี่ม้านิลมังกรสัตว์วิเศษที่ช่วยชีวิตเขาไว้ได้จากคำแนะนำของฤาษีเขาออกเดินทางตามหาพ่อที่แล่นเรือหนีไปก่อนแล้ว การเดินทางของพระอภัยมณีและสุดสาครเต็มไปด้วยการผจญภัยอันน่าตื่นเต้น และเสียงปี่ของเขาก็ยังคงนำพาเรื่องราวอันไม่รู้จบ
นิทานเรื่องที่สองผ่านไปแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงยังประทับใจกับเรื่องราวดีๆ วันนี้เรามาต่อกันกับนิทานเรื่องที่สามที่มีความสนุกไม่แพ้กัน เป็นเรื่องเล่าที่แฝงข้อคิด เรื่องนี้มีชื่อว่า ตำนานเขานางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ไปชมพร้อมกันค่ะ
ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเขาลูกใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ชาวบ้านเรียกมันว่าเขาสูง ที่นั่นมีหญิงสาวชื่อบัวและชายหนุ่มชื่อศิลา ทั้งสองรักกันมาก พวกเขาสัญญากันว่าจะอยู่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่า แต่แล้วข่าวร้ายก็มาถึง มีศึกสงครามเกิดขึ้นศิลาผู้กล้าหาญต้องจากไปเป็นทหารเพื่อปกป้องแผ่นดิน บัวกอดเขาไว้แน่นด้วยน้ำตาแห่งความกังวลและความภูมิใจ ก่อนจากกันศิลากล่าวว่า หากฉันไม่กลับมาขอให้เธอระลึกถึงความดีงามของเรา บัวจึงให้คำมั่นว่า เธอจะรอคอยศิลาอย่างบริสุทธิ์ใจ และจะมานั่งสวดมนต์ขอพรให้เขาทุกเช้าเย็นที่เชิงเขาลูกนี้ วันเวลาผ่านไปหลายเดือนฤดูกาลเปลี่ยนผันบัวไม่เคยขาดการมาสวดมนต์เลย สักวัน เธอลดและความสนุกสนาน และเครื่องประดับต่างๆในใจของเธอมีแต่ศิลาและคำอธิษฐานเพื่อความสงบสุข หลวงปู่ผู้ชราที่อาศัยอยู่ในวัดใกล้ๆสังเกตเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ของบัว ท่านกล่าวกับศิษย์ว่า หัวใจที่บริสุทธิ์และศรัทธาของหญิงสาวผู้นี้มีพลังยิ่งกว่าภูเขาทั้งลูก และแล้วข่าวร้ายที่สุดก็มาถึงทหารคนหนึ่ง กลับมาบอกว่าศิลาสิ้นชีวิตในสนามรบแล้ว หัวใจของบัวแทบแตกสลาย แต่แทนที่จะร้องไห้คร่ำครวญ เธอกลับตัดสินใจทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า บัวตัดสินใจบวชชีในพระพุทธศาสนาเพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งหมดให้กับศิลาและผู้เสียสละทุกคน เธอขอให้หลวงปู่ช่วยทำพิธีให้ หลังจากนั้นนางชีบัวก็ขึ้นไปใช้ชีวิตที่ยอดเขาสูง เธอสร้างเพิงเล็กๆสำหรับจำศีลภาวนา เธอไม่ต้องการสิ่งใดอีก นอกจากความสงบเพื่อส่งแรงบุญไปให้คนที่รักและแผ่นดิน หลายสิบปีผ่านไป ผู้คนก็ยังเห็นร่างของแม่ชีบัวอยู่บนยอดเขา ท้องฟ้า และป่าไม้โอบกอดเธอไว้ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ชีบัวก็หายไปอย่างสงบ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือรูปร่างของเขาลูกนั้น ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า เขาลูกนั้นได้เปลี่ยนรูปร่างไปเป็นหญิงสาวที่กำลังนั่งคุกเข่าพนมมืออยู่ตลอดเวลา เพื่อรอคอยคนรักและอธิษฐานให้แผ่นดินสงบสุขตลอดไป ทุกวันนี้ทุกคนจึงเรียกภูเขาลูกนี้ว่า เขานางบวช
จบไปแล้วสำหรับนิทานทั้ง3เรื่องนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความสนุกและข้อคิดดีๆ จากเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกัน หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ